แต่ทว่าในศึกครั้งนี้ สมเด็จพระนเรศวรทรงทราบดีว่ากำลังเป็นรองมาก ถ้ารับศึกแบบเดิมอีกก็จะถูกกลศึกแบบบุเรงนองถล่มเอาได้ จึงเปลี่ยนยุทธวิธีมาตั้งรับในพระนคร เพราะพระองค์ทรงทราบดีด้วยพระปรีชาญาณว่าหงสาวดียกมามาก เสบียงอาหารก็จะหมดเร็วแบบเงาตามตัวเช่นกัน สุดท้ายหงสาวดีจะแพ้ภัยตัวเอง เหตุนี้สมเด็จพระนเรศวรจึงเปลี่ยนมาตั้งรับในพระนครแทน และเมื่อทัพของพระเจ้านันทบุเรงยกมาถึงอยุธยา ก็สั่งให้กระจัดกระจายทัพเข้าล้อมอยุธยาทุกด้าน ฝ่ายสมเด็จพระนเรศวรก็มีรับสั่งให้นำปืนใหญ่น้อยระดมยิงออกจากกำแพงเมือง กระทำอยู่อย่างนั้น 4-5 เดือน จนภายหลังหงสาวดีเริ่มขัดสนเสบียง ซึ่งเรื่องนี้ก็ทราบไปถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หลังจากนั้นพระองค์จึงเริ่มเตรียมการรุกกลับโดยนำไพร่พลออกจากเมือง เข้าปล้นค่าย ตีค่ายต่างๆของหงสาวดีอยู่ตลอดเวลา ในพงศาวดารพม่านั้นเล่าว่าทรงพักพลได้เพียง 4-5 วัน ก็ทรงยกนำทัพมาด้วยพระองค์เองออกมาอีก และกระทำเช่นนั้นอยู่เนืองๆราว2 เดือน ไพร่พลกรุงหงสาวดีก็ถูกศาสตราวุธฝ่ายอยุธยาล้มตายบ้าง อดตายบ้างเป็นอันมาก แต่ถึงอย่างนั้นพระเจ้านันทบุเรงก็ยังยื้อไพร่พลเอาไว้รวม7 เดือน ก่อนที่จะวางมือและถอยทัพกลับไปอย่างปลาชัย